ผลวอลเลย์บอลชายไทยล้างแค้นไม่สำเร็จแพ้ เวียดนาม ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง ผลวอลเลย์บอลชายไทยล้างแค้นไม่สำเร็จแพ้ เวียดนาม ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง นัดที่ สอง วันที่ สิบแปด กคหกสิบแปด วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนำโดย โค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอนลงสนามพบกับเวียดนามในศึกซีเมน เอส วี ลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สอง เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยโดยสนามแรกไทยแพ้มา หนึ่งถึงสาม เซต ปรากฏว่าทีมชาติไทยล้างแค้นไม่สำเร็จแพ้ เวียดนาม ที่มีเกมเสิร์ฟเป็นทีเด็ด สองถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และเก็บได้หนึ่งคะแนน